ตอนนี้มันมันแปลเป็นเงินยังยังยากอยู่ไงแต่เรามีวัตถุดิบว่าเราอุ่นใจอ่ะแต่ต่อไปไม่มีแล้วที่คิด เก็บเงิน หมื่นสองหมื่น แสนครึ่งแสนเดี๋ยวก็หมด เก็บพลอยมันเยอะแยะไปหมดอ่ะ คนที่เขารวยกันเนี่ยเพราะตุนของตุนที่ตุนพลอยไง แต่เรามือเปล่าจะไปรวยอะไร
ใช่มือเปล่าเริ่มต้นก็ขาดทุนแล้วเริ่มต้นก็ลงทุน
เราจะไปทำอะไร คิดไม่ออกแต่เรามีต้นทุนอย่างเงี้ย วันหน้ามันเข้าจังหวะโป๊ะไปเลย มีแต่มีมีมีพลอยแล้วเดี๋ยวเราผลิตอย่างเดียว
ตัวนี้เป็นอะไร
โกเมน
โกเมนและอันนู้นอ่ะ
โกเมนไทยเนี่ยฮะ
อันเนี้ย
อันนี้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 ตัดไฟเทไทยดิบ
เพทาย
ไม่ใช่คม
ปนมันปนกันมาใช่ไหม
ดีครับ <laughs> มันปนกันมาอยู่ในหมู่ นี่ไงเหมือนที่เขาเอามาเนี่ยแหละมันปนมันมาแล้วผมก็มาล้าง ผมก็มาล้างปนมันมาอย่างเงี้ย พอไม่ล้างมันก็เป็นก้อนหิน เราก็มาเขี่ยดูเปอร์เซ็นต์ว่าเออมีโกเมนโกเมนเยอะพี่ของที่แล้ว แพง โกเมน แต่โกเมนก็ใช้ได้
โมเมนดีกว่าไอ้เพทายอาจารย์
ฮะ
โมเมนจะดีกว่าเพทายนะ
มันเนื้ออ่อนกว่าไงแต่เพทายมันจะราคามันจะมันก็สูสีกันแล้วตอนนี้แต่แต่ว่า
สูสีกันแล้วเนาะ
เพโกเมนมันบางทีจะหาคนที่ยากไง
ไอ้ที่อาจารย์ซื้อพลอยเขียวเข้าไปนะ
เหรอ ไปแล้วเริ่ม ตามตามเถ้าแก่ใหญ่ๆจริงๆเขาก็หมดแล้ว
ไม่เห็นมีใครไปขายเลยกัน
นะ
ไม่เห็นมีใครเลย เล็งแล้ว